สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเที่ยวกับธรณ์ครับ พบกับผมเกษตรชนะเสรีชัยพร้อมด้วยพี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษมและดรธรธรรมรงนาวาสวัสดิ์เราสามคนจะพาคุณผู้ชมไปดินแดนแห่งนี้กัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดินแดนไหนฮะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม น้องผมเพิ่งแต่งงาน
เทปนี้
เราช่วย
เทปนี้ออกนี่แต่งมาจะ
น้องสาว
เข้าเรื่องให้มัน
น้องสาวเพิ่งแต่งน้องสาวลูกพี่ลูกน้องเพิ่งแต่งงาน
แล้วเกี่ยวอะไรกับเที่ยวกับธร
เกี่ยวเพราะว่า ของขวัญวันรับไหว้เขาเรียกรับไหว้บ้านผมต้องมีรับไหว้
อืม
น้องอาจารย์รับไหว้จาก
ผม
พออาจารย์เป็นพี่
เป็นพี่
ใช่
อืมก็เลยให้
เป็นอาวุโสแล้วอย่างนั้นใช่ไหม
ก็แก่กว่ากัน 4-5 ปี
แล้ว
4 ปี
รับไหว้คือ
พรม น้องตาค้างอ่ะ
ของรับไหว้แปลว่าอาจารย์ให้น้องหรือว่าไงอ๋อ
ใช่ผมให้น้องสิผมรับไหว้เขา
แล้วเขาไหว้นี่เขาให้อะไรอาจารย์
ผ้าขาวม้า
แล้วอาจารย์ให้พร
กำลังเทรนเลย
ผมให้พรมผมคนพรมจากตุรกีมา
มอะไรฮะ โอ
อืม
น้องถึงกับตาค้าง
้
พี่คนที่ไปด้วย ถึงกับหยุด บอกว่า พรมนี้พี่ซื้อ
อ้าว
อยากได้มาก
ขอซื้อ
กะ ขอซื้อตัดหน้า คือ ประมาณนั้นบอกเดี๋ยวเอาซองมาฮะ
ไหนเอามาให้ดูหน่อยดิ ไหนอะ
ไม่ผมให้น้องไปแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเมื่อไหร่ถึงตอนตุรกีพี่นี้มีแต่ให้เนี่ย ก็
จะภาพพรมมาโชว์
เอาพรมมาเลยไม่เอาภาพเอาพรมมา
อ๋อ
เดี๋ยวจะมา
โชว์กัน
ปูตรงนี้ให้ดูเลยนะ
เราจะได้รู้ว่าพรมตุรกีที่เขาบอกว่า handmade one knot two knot เนี่ยเป็นยังไง
แปลว่าอะไรฮะ
อืม
one not two not
โอ้โห hand พรมตุรกีก็ต้องเป็น handmade เท่านั้น แต่ถ้าเกิดไปซื้อพรมที่อื่นเนี่ยเช่นพรมอินเดียเนี่ยก็จะใช้
อืม
one knot หมายความว่าเสียบเข้าไปแล้วดึงออกมาเพราะฉะนั้นพรมพวกนี้เนี่ยหลุดง่าย
อ๋อ นั่นคือเงื่อน
เงื่อนใช่ตุรกีนี่ใช้สองน็อต
อืม อืม
หลบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เหยียบแล้วไม่มีสึกไม่มีหลุด
ไม่ดึงไม่หลุดขนไม่หลุดเพราะว่าเป็น
อืม
two knot แต่เป็นตุรกีเป็นอยู่ที่เดียวเท่านั้นที่
อืม
เซลล์มันบอกผมนะฮะไม่ใช่ผม <laughs> ที่เป็น two knot
อืมและที่โมร็อกโกมันก็ดังไม่เหรอผมจานพาไปทั้งหลายร้าน
คือนะ
อันนั้นมันทูน็อตป่ะ
สู้ตุรกีไม่ได้ตุรกีนี่พรมเยอะมากพี่เล็ก
ไม่
อืม
โมร็อกโกยังไม่เท่าไหร่
พอตอนไปตุรกี พอตอนไปโมร็อกโกมันก็บอกว่าผมมันดีที่สุดในโลกเหมือนกัน
ไม่ตุรกีนี่เขามีชื่อเสียงผมเปิดดูใน Google แล้วถึงจะมีขั้นเขียนว่า
อืม
how to buy a Turkish carpet
อืม
ตุรกีนี่ไปมาแล้ว
ไปมาแล้วเรียบร้อยแล้วเตรียมเขียนหนังสือแล้ววิวสวยมุม ฟ้าใสกิ้ง
ตุรกีพี่นี้มีแต่ให้
อืม
ตุรกีนี่มันต้องอะไรอิสตันบูลใช่ไหม
สำหรับคุณผู้ชมที่คิดว่าหนังสือชื่อประหลาดขนาดนี้จะมีขายอยู่ในโลกด้วยเหรอก็
ใช่ ก็
มีฮะ
อาจารย์ก็มีชื่อแปลกๆเยอะนะ
ภูตานตะการตา
<laughs> หลังน้ำต้องไปเช็คอะไรเงี้ยเออ
รักน้องต้องไปเช็ค
มันจะแมทช์กันชื่อของผม
อืม
เดี๋ยวเล่มล่าสุดคืออะไร
เหยียบย่างจางเจี๋ยเจี้ยไง
เหยียบย่างจางเจียเจี้ยแล้ว
อืมอืม
อันนี้เพราะว่าต้องไปเดินอยู่บนทางเดินกระจก
อืม
แล้วเล่มถัดไปที่จะออกนี่เหยียบย่างจางเจียเจี้ยนี่เป็นเล่มล่าสุด
เยอรมันหนึ่ง อืม
นะวันที่เราคุยกันแต่เล่มที่ต่อจากนี้
เดี๋ยวช่างภาพเล่นในโฟนอยู่ <laughs> ก็เลยยังซูมไม่ทันใจเย็นๆ
อืม
แต่ภาพไม่ใช่ แต่เรื่องต่อไปที่จะต่อจากหนังสือเล่มนี้คือ
โรเล็กนี่หว่า
อ๋อ โอ้โหตาถึง <laughs> มองหนังสือ
คือดูไกลๆอย่างเงี้ยไม่มีใครรู้หรอกว่าของปลอม เอ้า
อืม
ต่อจากจางเจียเจี้ยเป็นอะไร
มันตามรอยทางรักหนังสือที่โดนคุณผู้อ่านหลายต่อหลายท่านเนี่ยกลด่าไม่ใช่กลด่าเขาเรียกว่าให้เสนอแนะความคิดเห็น มาประมาณสัก8 ปีแล้ว
ตามรอยทางรัก
จริงๆจริงๆมันจะต่อกัน
จะ
มันหิมะสีขาวกับสาวแก้มแดงนี่เล่มแรกๆรัก
อ่า อ่า
อืมอืม
น้องต้องไปเช็ค
อ่า
เสร็จแล้วมันก็ต้องมาเป็นตามรอยทางรักแต่พอดี
มันมีเรื่องอื่นให้เขียนซะก่อน
มันเขียนยากมันเยอรมันเขียนยากมากเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะ
อ๋อเป็นเยอรมันใช่ไหมตามรอยทางรักเนี่ย
เยอรมันฮะ ทางรักเนี่ยทางรักมันเป็นชื่อนิยายของคุณโทเมียนตีแล้วผมอ่านมาตั้งแต่เด็ก
อืม
ผมก็เลย
อืม
เป็นหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจทำให้ผม อยากเที่ยวจริงๆต้องโทษคุณโทเมียนตีเพราะทำให้ผมหมดเงินเพียบ ชีวิตนี้เปลี่ยนชีวิตเลยคือชีวิตแทนที่จะเป็นนักวิชาการ อยู่ในห้องแอร์จัดประชุมก็เลยกลายเป็นว่าห้องแอร์ช่างมันอะไรทำนองนั้นกลายเป็น
ใช่
คนท่องเที่ยวนะฮะ
แต่ว่าวันนี้อย่างที่เราบอกกันไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับว่าเราจบกันด้วยเรื่องของเมืองจีนกันไปแล้วแต่ถ้าใครสนใจอยากจะไปเที่ยวจีนแล้วก็อยากจะอ่านข้อมูลเพิ่มเติมนะมีอยู่3ที่ที่เราคุยกันไปมีฮ่องกงไม่ใช่ขออภัยปักกิ่ง
อืม
นี่เราแตะๆนิดๆเพราะว่าเป็นเรื่องที่อาจารย์ธรเขียนไว้นานแล้วนะฮะแต่ผมเชื่อว่าใครที่เดินทางไปเมืองจีน ที่แรกที่จะต้องไปคือปักกิ่งอยู่แล้วนะฮะ
ผมรับประกันว่าพระราชวังกู้กงไม่ย้าย
ไม่ย้ายไม่บินสะดุด
พระราชวังฤดูร้อนมันก็ยังเหมือนเดิมแล้วก็
แต่ผมแนะนำว่าถ้าไปจีนก็ต้องไปที่นี่ก่อนอย่าเพิ่งไปที่อื่น
ปักกิ่งต้องไปเริ่มต้นปักกิ่งมันง่ายสุดถูกสุดแล้วก็ไปเองได้ฮะปักกิ่งจริงๆปักกิ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยอย่าไป ไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปกับทัวร์เพราะว่าไม่มีทัวร์ใดเคยให้สปอนเซอร์รายการเราก็ ไปเองครับง่ายชิล
นะฮะ แล้วก็แนะนำว่าให้ไปช่วงหนาวๆหน่อยสำหรับพระราชวังฤดูร้อนหรือพระราชวังต้องห้าม
ใช่หนาวมันสบายมันจะมีหิมะท่วมเมืองแล้วคุณก็จะ
เดินมันต้องเดินเยอะไงมันจะได้ไม่เหนื่อย
ไปไหนไม่ได้เพราะหิมะท่วม
ไม่ ไม่ต้องถึงหนาวขนาดนั้น
ไม่ต้องหนาวขนาดพี่เล็กไป
ถ้าพฤศจิกาธันวาเนี่ยกำลังต้นๆเนี่ย
กำลังเย็นๆนะฮะ
เออ
<coughs> สำหรับจีนแล้วก็อีกเล่มหนึ่งที่อาจารย์ธรพูดถึงก็คือ จิวใจโกหงหลงที่หน้าปกเป็นสาวคนนี้มังกรแพนด้าธาราสวรรค์เล่มนี้นะฮะแล้วก็
อืม
เราก็เพิ่งคุยกันจบกันไปสัก 6-7 ตอนที่ผ่านมาและนี่คืออีกเล่มหนึ่งที่ผมบอกว่าเป็นเล่มล่าสุดเหยียบย่างจางเจียเจี้ยหรือภูเขาอวตารนะฮะที่ตอนนี้คนไทยหลายคนไป อยากจะไปกันตรงจุดที่เรียกว่า ประตูสวรรค์
อืม
ใช่เทียนเหมือนสารประตูสวรรค์ประตูที่ได้ชื่อว่าโลกสองโลก
มาบรรจบกัน
ก็คือด้านหนึ่งเป็นสวรรค์ด้านหนึ่งเป็นนรกแล้วก็เป็นประตูที่ตอนที่ประเทศจีนกำลังจะเปิดสู่จีนยุคใหม่เนี่ยต้องไปทำพิธี
ที่ตรงนี้
อ๋อ
พรรคคอมมิวนิสต์ผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคคอมมิวนิสต์ต้องไปที่นั่นเพื่อทำพิธีเปิดประตูสวรรค์
เปิด อืม
ใครที่สนใจอยากจะรู้เรื่องเมืองจีนเพิ่มเติมก็ไปอ่านได้กับชุดนี้นะครับชุดซีรีส์ว่าด้วยเรื่องของจีนกับอาจารย์ธรนะครับโทรไปสอบถามได้ที่สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ปกติชุดนี้3เล่มเนี่ยจะอยู่ที่960แต่ว่าเขามาจัดชุดกันก็จะเหลือแค่700บาทแล้วก็ถ้าเป็นสมาชิกลดไปอีก 10% ทั้งหมดนี้จัดส่งให้ถึงบ้านสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 082-782-8353 แล้วก็ 082-782-8356 วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องนี้ครับ เป็น ประเทศหนึ่งที่คนไทยรู้สึก ผูกพันหรือชื่นชมมาก
อืม
ครับ
นั่นก็คือ
ภูฏานตะการตา
พี่เล็กพูดบ้างไหมฮะ
ตระการตา พี่เล็กยังไม่ทำอะไรเลยตั้งแต่นั่งมานี้ผมสังเกตมานานแล้ว
ผมอยากไปภูฏาน
เป็นคำพูดที่สรุปใจความได้สั้นและไม่สามารถจะอธิบายหรือต่อยอดได้
พี่เล็กถ้าพี่เล็กไปพี่เล็กก็ต้องคุยอะไรกันบ้างเลยฮะ
อ่าฮะ เดี๋ยวที่เดี๋ยว
ถ้าพี่เล็กไปแล้วมันเหมือนจีนที่พี่เล็กไปหนาว
อ่าฮะ
เอาชีวิตแทบไม่รอด
คิดอะไรไม่ออกไงคือสมองมันตื้อพอหนาวขึ้นมาเนี่ยผมสมองตื้อผมเลยจำอะไรมันคลับคล้ายคลับคลาอะไรเงี้ยมันเบอร์
ชีวิตเหมือนดังในฝัน
ทันทีมันดังในฝัน
ควรจะพาไปดีไหมฮะ
สมควรพาไป
เดี๋ยวเกินน้ำคร่าวๆอาจารย์ ภูฏานมีอะไรที่เป็นไฮไลท์
ข้อแรกสุดนะครับภูฏานนี่เป็นไฮไลท์ก็คือว่าผมเริ่มจากภูมิศาสตร์ก่อนแล้วกันนี่
อืม
ทำไมเราไม่เอาแผนที่ให้เขาดูล่ะฮะ
คือ
ทำไมจะต้องทำมือ
ต้องดูแขนอาจารย์
ซึ่งมันดู
มันเป็นเทคนิคส่วนตัวแผนที่นั่นนี่
อ่าฮะ
อนาถยังไงไม่รู้
คือจริงๆแล้วนะฮะคุณผู้ชมเทือกเขาหิมาลัยเนี่ยเดิมทีเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพราะว่า อินเดียเนี่ยสมัยก่อนเป็นเกาะ ถ้าเกิดคุณพูดคิดถึงอินเดียเมื่อก่อน10 ล้านปีก่อนเนี่ยต้องคิดถึงอินเดียเหมือนออสเตรเลีย
อืมเป็นเกาะใหญ่ๆงั้นเลย
เป็นเกาะเลยแต่ในช่วงโลกเราเนี่ยมันค่อยๆเคลื่อนได้เปลือกโลกเคลื่อนได้เหมือนกับแผ่นดินไหวที่เปลือกโลกชนกันแล้วมันไหวซึ่งคุณผู้ชมก็คงจะรู้ดีกันอยู่แล้วเนี่ย
อืม อืม
อินเดียเนี่ยก็ค่อยๆเคลื่อนขึ้นเหนือช้าๆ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 ผมเป็นด็อกเตอร์นะฮะเชื่อผมได้วิทยาศาสตร์ด้วยครับ
ทุก อันนี้ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
นี่เห็นไหมเห็นไหม
อืม
ดูรูปดูรูปดูรูปอาจารย์อธิบายต่อไปฮะ
เห็นไหมฮะมันจะเคลื่อนขึ้นไปช้าๆจากข้างล่างจนถึงข้างบนนะครับพอ
อินเดียขยับไป
ขยับไปเรื่อยๆมันขยับปีละแค่2เซน3เซน4เซนนะประมาณนี้แต่ถ้าเกิดคิดถึงเวลา 10-20 ล้านปีเนี่ยมันก็ไกล
อืมอืมอืม
นะฮะ มันก็ค่อยๆเคลื่อนมาจนชน เข้ากับเอเชีย
อืม
ชนเสร็จแล้วมันทำไงชนเสร็จแล้วมันก็ค่อยๆดันเข้าไปเรื่อยๆดันเข้าไปเรื่อยๆตอนแรกมันเป็นดินไงพอมันดันเข้าไปเรื่อยมันก็ค่อยๆค่อยๆโป่งใช่ไหมลองคิดถึงสองอย่างอันนึงดันลง
ดัน ดันให้แผ่นดินโป่งขึ้น อ่า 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 ครับซ้อนเข้าไปอืม
อันนี้ก็จะเงยขึ้นใช่ไหมฮะ อัดลงคือมันดันอย่างนี้ไม่ได้อยู่แล้วมันต้องอันนึงต้องขึ้นอันนึงต้องลง
ใช่ ต้องอืม
อันนี้ลงไปเรื่อยๆอันนี้ขึ้นไปเรื่อยๆพอขึ้นไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยก็กลายเป็นยอดเทือกเขา
อืม
อินเดียมันใหญ่มากเพราะฉะนั้นโดนดันเข้ามาเนี่ยมันก็เลยเกิดรอยโป่งเนี่ยยาว 2,400 กิโลเมตร 2,400 กิโลเมตรของรอยโป่งนี้เนี่ยก็คือ สิ่งที่เราเรียกกันว่าเทือกเขาหิมะไหล หิมาลัยหิมะ
หิมะ
อาลัยอาลัยแปลว่าที่อยู่
อืม
ไม่ใช่ว่าอาลัยนี่ไม่ใช่อาลัยรักนะฮะอาลัยนี่ในที่นี้แปลว่าที่อยู่เอามารวมกับหิมะกลายเป็น
อืม ที่อยู่ของหิมะ
หิมาลัยใช่หิมะ
อืม
อ๋อ
กลายเป็นเทือกเขายาว 2,400 เมตร
2,400 กิโลเมตร
กิโลเมตรโทษที
มันยาวสักขนาดไหนยกภาพให้เห็น
กรุงเทพนาราก็ 1,300 อันนี้พี่เล็กน่าจะตอบดีกับผม
ก็ตั้งแต่เชียงรายยันดันนราธิวาสก็ประมาณก็เกือบ2,000แล้วนะ
ความยาวมากกว่าประเทศไทยจากเหนือจดใต้
ครับ
ใช่ความยาวมากกว่าแน่นอนนะฮะ
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นตอนที่มันยันกันปุ๊บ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 เนี่ย มันก็เลยสูงขึ้นมาเรื่อยๆ
อืมอืมอืม
ปัจจุบันมันก็ยังยันกันอยู่นะฮะมันก็ยังดันกันอยู่
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นปัจจุบันในเทือกเขาหิมาลัยก็ยังสูงขึ้น
อ
อืม
เพียงแต่ว่าอาจืจะสูงขึ้นปีละแค่
ม
นิดๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
เซนติเมตรเดียวแต่ โลกเราเนี่ยเกิดมา 4,600 ล้านปีแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเวลามันนานมากมันดันกันมานะฮะ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเกิดเป็นเทือกเขาหิมาลัยกลายเป็นเทือกเขายอดเขาสูงที่สุดในโลกอย่างยอดเขาเอเวอเรสต์แล้วก็ยอดเขาสูงๆของโลกเกือบทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ที่เทือกเขาหิมาลัยทั้งนั้นหิมาลัยเนี่ยแบ่งเป็นสองส่วนคือเหนือกับใต้
อืม
ด้านเหนือของหิมาลัยก็เช่นทิเบต
อืม
อืม
อย่างที่จางเจีย ที่เราไปจิ๋วใจโกกันเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของทิเบตตรงขอบข้างบน
จิเจโก อืม
ขณะที่หิมาลัยด้านใต้เนี่ยมีอะไรบ้างที่คุ้นๆหูกันก็เช่น เนปาล
อืม
ภูฏาน
อืม
นะฮะแล้วก็อินเดีย สามอันนี้อยู่ด้านใต้หมดขณะที่ทิเบตอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
อืม อ่าฮะ
ฮะเทือกเขา 2,400 เมตรของหิมาลัยเนี่ยลามเข้ามาอยู่ในประเทศไทยด้วยในพม่านี่แน่นอนแล้วยอดเขาสูงๆของพม่าที่ 5,000 กว่าเมตรที่เคยมีข่าวว่าจะสร้างสกีรีสอร์ทอะไรนั่นอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของหิมาลัย
อืม
ยาวมุดเข้ามาจนจบที่เทือกเขาถนนธงชัย
อืม
ถ้าเกิดคุณผู้ชมไปเทือกเขาแดนลาว
อืม
ซึ่งแน่นอนมันก็คงจะต้องติดกับลาว
ครับ ใช่
อันนั้นจะไม่ใช่ของหิมาลัยแล้ว
อืม
มันจะเป็นเทือกเขาอีกส่วนหนึ่งที่ลงมาทางเมืองจีน
2,400 กิโลเมตรนี่มันกินหลายประเทศมาก
กินหลายประเทศอ้อมมาเลยแต่จริงๆเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ปากีสถานอะไรแถว
อืม
อืม
นั้นนะฮะไล่มาเรื่อยๆแล้วโค้งผ่านมาจนมาจบที่เทือกเขาถนนธงชัย
อืม
อันถ้าเกิดอยากเห็นเขาเรียกว่า รากฐานหิมาลัยตรงปลายสุดเนี่ยก็ให้ไปที่ดอยอินทนนท์
อืม
จะเจอต้นที่เราเรียกกันว่า
กุหลาบพันปี ไทโดเรนดอน
นะซึ่งเมืองไทยมีอยู่10ชนิด
อืม
ถ้าเกิดไล่ไปขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเนปาลนี่มี40กว่าชนิดนะฮะมันก็คือเป็นต้นไม้ที่ลามมาเหมือนกัน
อืม
ลามมาจนสุด
ตกลง อินทนนท์นี่ก็คือส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
ของหิมาลัย
ปลายปลาย
ใช่ เป็นปลายสุดของหิมาลัยที่เสียบเข้า
อืม
อืม
มาตรงประเทศไทย
อืมอืม
นะฮะ จากนั้นเนี่ยแต่ถ้าเกิดไปน่านนี่ไม่ใช่นะฮะน่านนี่
นั่นนี่ข้ามแล้ว
เป็นพวกแดนลาวเป็น
ฮะ
ทางลาวทางเวียดนามดังนั้นคนละส่วนกันต้องไปอินทนนท์
ครับ
ซึ่งเทือกเขาดังกล่าวเนี่ยก็มีภูเขาสูงเยอะแยะ ประเทศไทยดอยอินทนนท์สูงที่สุดเนี่ย 2,565 เมตร แต่ในภูฏานเนี่ยอยู่กึ่งกลางของหิมาลัย อยู่ในหุบแห่งหิมาลัยเนี่ยยอดเขาที่สูงมากกว่า 7,000 เมตรเนี่ยมี 8 ยอด
อืม
7,000 เมตรนี่ก็คือ 1 2 3 ก็คือเอาอินทนนท์3อันมาซ้อนกัน
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นในภูฏานเนี่ยมันเป็นเมืองปิด เป็นประเทศที่ปิด จุดเริ่มต้นของภูฏานเนี่ยจริงๆก็มาจากส่วนหนึ่งก็เป็นมีชาวเผ่าเล็กๆน้อยๆอยู่แล้ว แต่ที่มารวมกลุ่มกันเป็นประเทศได้ก็คือเกิดขึ้นจากลามะ ลามในทิเบต
อืม
ทิเบตเนี่ยมีลามะสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็คือหมวกเหลือง อีกกลุ่มหนึ่งคือหมวกแดง ลามะในทิเบตหลายหลายหลายท่านเนี่ยก็บรรลุถึงขั้นเป็นเรียกว่าบรรลุสูงสุดแล้ว
เป็นพระโพธิสัตว์
ประมาณนั้นเกือบจะเป็นเซียนแล้วนะฮะก็
อืม
เข้าไป
เข้าไปในดินแดนภูฏาน
บำเพ็ญ ลงเข้ามาในดินแดนภูฏาน แล้วก็มาสร้างรากฐานของลามะหมวกเหลืองขึ้นในภูฏาน
อือหือ
แล้วก็มีลามะท่านหนึ่งไปจำศีล จำศีลอยู่ในหุบเขา วันหนึ่งก็ได้ยินเสียง กึกก้องดังมังกรร้อง ก็รีบออกไปแล้วก็รู้สึกว่าเห็นเงาหายไปในเมฆ ภาษาแถวนั้นเขาเรียกกันว่า รุก
อีกทีนี้
รุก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 
ดอเด็กรอเรือสระอุ
กอไก่
กอไก่
รุกนะฮะรุกก็คือกลายเป็นที่เรียกของ บริเวณนั้น คือชนเผ่าที่เกิดจากเสียงคำรามของมังกรหรือเสียงของมังกรมังกรเทพเจ้า
อือหือ
ซึ่งดรุกเนี่ยก็นำมาใช้เป็นชื่อของดรุกแอร์ ซึ่งเป็นสายการบินประจำชาติ
อืม อืม
ของภูฏาน
ดุกคือมังกร
อืม
ดรุกคือมังกร
ดุกคือมังกร
อือหือ
หลังจากนั้นเนี่ยภูฏานอาจประวัติศาสตร์เลยไม่ยาวเหมือนจีน เพราะว่าเป็นชนเผ่าเล็กๆน้อยๆนับถือผี
อืม
จนลามาเข้ามาจนก็เลยเขาเริ่มเปลี่ยนจากนับถือผี มาเป็นนับถือพุทธศาสนา
อืม
ครับ
นิกายลามะ
ครับ
นะฮะเขามีนิกายลามะแยก
หมวกเหลืองใช่ไหม
นิกายลามะแยกเป็นสองส่วนก็คือหมวกเหลืองกับหมวกแดงคิดกันง่าย
อืม
ๆ ซึ่งก็จะแตกต่างจากทิเบตนิดหน่อย
อืม
จากนั้นเนี่ยดินแดนในหุบเขาแถบนี้ทั้งหมดเนี่ยก็เลยกลาย มีพื้นที่กลายเป็นประเทศ
อืม
มีพื้นที่ประมาณ 38,000 ตารางกิโลเมตร ใหญ่แค่ไหนก็คือภาคตะวันออกของไทย เหนือจดใต้ไปแค่ 150 กิโลเมตร
โอ้นิดเดียว
นิดเดียวถ้าเกิดออกจดตกก็คือกรุงเทพตราด
เหนือ150กิโลเมตรนี่สักเท่าไหร่
ก็
จากกรุงเทพ
กรุงเทพหัวหิน
เออประมาณนะฮะกรุงเทพหัวหิน
ความสูงเอาง่ายๆความสูงกรุงเทพหัวหิน
ก็ไม่
ความกว้าง
ความ
ความ
อ่า
ประมาณนั้น
กว้างก็แค่กรุงเทพตราด
อ่า
กรุงเทพตราดใช่เราสามารถไปตั้งแต่ตอนทางใต้ของประเทศเนี่ยจะทับเข้ามาในบังคลาเทศ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นจะสูงจากระดับน้ำทะเลแค่100 เมตรเท่านั้น ขณะที่ทางเหนือของประเทศ150
อืม
กิโลขึ้นมาทางเหนือเนี่ยสูงกว่า 7,000 เมตรอ่ะ
โอ้ขึ้นดิ่วเลย
เพราะฉะนั้น slope อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ภูฏานเนี่ย เป็นรายได้หลักของประเทศภูฏานเนี่ยนะฮะก็คือ การจำนำข้าว
เฮ้ยไม่ใช่
ผมเปลี่ยนมุกเล่นๆนะ สิ่งที่ได้เป็นรายได้หลักของภูฏานก็คือทำไฟฟ้า
อืม
ส่งให้กับอินเดียเพราะว่าน้ำไหลลงมา
อืม มันมี
อ่
ไฟ
ความมันมีพื้นที่ที่
า
ฟ้าพลังน้ำไม่จำเป็นต้องทำเขื่อนขนาดยักษ์ทำเขื่อนเล็กๆปั๊บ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 ไล่น้ำมาเรื่อย
ต่างระดับกัน น้ำทิ้ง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 ลงมาปั่นไฟไปเรื่อยๆ
ๆใช่ครับ
พอพูดถึงว่าด้วยความที่ประเทศนี้มีภูมิประเทศที่ล่างอยู่แค่ 100เมตรบนนี่ 7,000
100 เมตรจากระดับน้ำทะเล
อืม
7,000
คล้ายๆนึกถึงอะไรนะ ศรีลังกาหรือเปล่าที่จะมี
ศรีลังกาขึ้นไม่ถึง4 7,000
แต่
แต่ว่าใกล้ๆไง
ลักษณะจะคล้ายๆกัน
ที่อาจารย์ว่ามัน
ก็ลักษณะ
คือมีความสูง
ติดทะเลปั๊บ
คล้ายๆกัน
กับความต่ำ
อ่า
ใช่นะคล้ายๆกันแต่ของภูฏานนี่
อืมอืม
7,000 แล้วถ้าเกิดเลยไปอีกมันยิ่งอัพก็ไป 8,000 คือมันไม่ใช่เป็นอย่างนี้มัน
อื ม
อืม
ส่วนนั้นเนี่ยเป็นของเนปาลแล้วทะลุข้ามไป
อืมอืม
ภูฏานไม่ได้ไกลจากประเทศไทยนะฮะจะเห็นว่า กษัตริย์จิกมี ราชวงศ์วังชุกเนี่ยที่มากับเรามีเรียน
อืม เสด็จมาบ้านเราบ่อย
หลายพระองค์ก็เรียนในประเทศไทยด้วยซ้ำจริงเพราะว่ามันใกล้
อืม อืม
ดรุกแอร์นี่จริงๆดรุกแอร์ที่บินมาเนี่ยเขาบินมาไทยเป็นหลักเลย
อืม
คือเมืองหลักๆที่ก็นอกจากอินเดียซึ่งค่อนข้างใกล้ชิดกับภูฏานอยู่แล้วเนี่ยอีกอันหนึ่งก็คือมากรุงเทพ
ก็บินตรงมาเลย
เข้ามาช้อปปิ้งกับกรุงเทพไกด์ผมตอนนั้นก็
เออ
คือซี้กันก็ชวนไปเที่ยวผมก็เลยเอามาดิพอมาผมก็ชิ่ง
ให้ทิ้งปล่อยทิ้งไว้เองเที่ยวเอง
ๆอ้าว
ผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วพอชิ่งเสร็จปุ๊บก็ตอนนี้อยู่อุบล
<laughs>
ไม่กลับแล้วเหรอฮะ
3-4 วันก่อนเขียนจดหมายมาบอกว่าช่วยผม recommend จะหางานทำในกรุงเทพ
เป็นชาวภูฏาน
จะพูดตาม
อืม
คืออันเรื่องนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าต่อให้เคร่งแค่ไหนขนาดเป็นไกด์อยู่เนี่ยจะสวด
อ่าโอม
โอมมณีปัทเมหุม
โอม สวดอยู่ตลอดเวลา
ในวันที่อาจารย์ไปเที่ยวแล้วเขาเป็นไกด์ให้อาจารย์เนี่ยนะ
นั่งรถอยู่เนี่ยก็สวดไปเรื่อยๆ
ใช่ผมเห็นเขามักจะถือประคำ
อืม
สวดไปเรื่อย
สวดไปเรื่อยๆพอมาอยู่แบงคอก
เป็นยังไงฮะ
เจอ MBK ไปแป๊บเดียวเท่านั้นก็
โดนวัฒนธรรมไทยเข้าไป
<laughs> ยังไงก็ตามเนี่ย บินก็บินนี่แค่3 ชั่วโมงเท่านั้นเองฮะใกล้มากนะฮะแล้วก็บินตรง
โอ้ บินแค่ 3 ชั่วโมงเองเหรอฮะ
ตรงฮะตรงบินแป๊บเดียวบินใกล้กว่าภูในใกล้กว่าไปเนปาลด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าสายการบินเนี่ยมันมีแค่สายเดียว
อืม อืมอืม
เพราะว่ามันเป็นประเทศเล็กๆประชากร 38,000 ตารางกิโลเมตรเนี่ยมีประชากรอยู่แค่ 670,000 คน
อื
คิดง่ายๆก็คือ6
ม
เท่าของพารากอน
ฮะ
หรือซีคอนก็ได้เอา
<laughs> 600,000กว่าคนเองเหรอ
นะ600,000 คนนี่กระจายไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆก็มีคนอยู่ไม่เท่าไหร่แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีป่าเนี่ย
อืม
75%
โอ้
แล้วก็อย่านึกว่าไอ้ที่เหลือมันไม่ใช่มันเป็นไรนานะไม่ใช่ไรนาเนี่ยมีอยู่ 8% มั้ง
อืม
8-9% มันไม่เกิน10ก็นั่นคือที่ราบเพราะที่เหลือถามว่าอ้าวที่ราบบวกกับป่าแล้วที่เหลือเป็นอะไรเป็นภูเขาหิมะมันคือไม่มีต้นไม้
อืม
อ
อืม
นะเข้าใจนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเกิดพื้นที่ธรรมชาติเนี่ย
ืม ก็
ล่อไป 90 90ประมาณ
แทบจะ 100% อืม อืมอืมอืม
90นะฮะเพราะฉะนั้นในคนภูฏานเนี่ยจะเคร่งค่อนข้าง คือเขาบอกว่าลามะหมวกเหลืองไม่ค่อยเคร่งแต่จริงๆก็ยังถือว่าเคร่งสำหรับ
คนไทย
ครับ
ประมาณนั้นนะ
แล้วยัง
ก็
อ๋อเดี๋ยวนะลามะหมวกแดงกับลามะหมวกเหลืองอันไหนแดงเข้มกว่าเหรอฮะ
สวดมนต์ยังเลยทำ
ทิเบตเคร่งกว่า
อ๋อ
หมวกเหลืองจะไม่ค่อยเคร่งแต่ก็ยังถือว่าเคร่งเขาไม่กินปลาไม่กินสัตว์
เป็นมังสวิรัติ
มังสวิรัติ ถ้าเกิดไปภูฏานแล้วชอบกินเนื้ออย่างผมเนี่ย ตาย
เพราะเห็นข่าวที่อาจารย์บอกว่าเขาทำ
มี มีผัด
กินแต่นมกินแต่ชีสกินแต่อะไรพวกนั้นใช่ไหม
ผักกับพริก เป็น
เขากินชีสเนี่ยฮะก็ประเทศอย่างนี้เนี่ยแต่ถ้าเกิดคุณชอบกินชีสคุณไม่ชอบกินเนื้อเนี่ยคุณชอบกินชีสแต่ผมชอบกินชีส
เออ
คือจริงๆผมชอบกินอะไรก็ได้ยกเว้นผัก <laughs> ประมาณนั้นเพราะงั้นผมชอบกินชีสผมก็ยังอยู่ได้
อืม
แล้วผู้คนภูฏานกินพริกกินเผ็ด
อืมอืม
นะฮะพอๆคนไทยเลยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ คำถามของคุณเมย์คำตอบง่ายๆก็คือว่า คนแค่นี้
เอานี่ผมถามไปเมื่อไหร่เนี่ย
<laughs> ตอนต้นถามว่ามันมีอะไรผมคำตอบผมง่ายๆก็คือประเทศไหนในโลกนี้ที่มีธรรมชาติอยู่
อืม
อืม
90% มีภูเขาอยู่มหาศาล มีคนอยู่600,000 กว่าคนซึ่ง600,000 กว่าคนเนี่ยที่ เป็นคนที่แบบว่ารู้จักโลกภายนอกจริงๆเนี่ยก็มีอยู่ไม่เท่าไหร่
อืม
แล้วก็มีวัฒนธรรมที่สงบสบายเงียบ
เพราะฉะนั้นถ้า
อืม
โดยหลักก็คือคนที่จะไปภูฏานก็ต้องไปเหมือนเป็นคนที่ไปหาความสงบไปหาธรรมชาติทำนองนั้นถูกไหม
แน่นอนฮะก็คือสงบธรรมชาติแล้วก็
แสงสีเสียงนี่ไม่มี
ศิลปะ มีเทคอยู่เทคหนึ่งเปิด คืนละอาทิตย์ละ3 วันอะไรเนี่ย
เปิด
ประมาณนะ3 คืน 4 คืน
มันเหมือนสถานสงเคราะห์ไงไม่รู้
<laughs> สงเคราะห์ทางบันเทิงนะฮะก็คิดง่ายๆเอาง่ายๆนะคุณผู้ชมบางครั้งคนเราก็เบื่ออย่างเราไปจิ๋วจ้ายโกไปจางเจียเชี่ยดีทั้งนั้นผมก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีแต่นักท่องเที่ยวที่เข้าจิ๋วจ้ายโก10 วันไม่ต้อง10 วันแค่7 วันเนี่ยก็มีมากกว่านักท่องเที่ยวที่ไปภูฏานทั้งปี
ทั้งปี
ไม่ถึง 200,000
เดี๋ยว ช่วงหน้าเรากลับมาจะได้ไปดูว่าสิ่งที่อาจารย์ธรบรรยายบอกว่าประเทศอะไรที่มันมีธรรมชาติกันแบบเกือบจะ 100% เนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างไรแล้วก็ความสวยงามรวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมีอะไรกันบ้างเมื่อกี้ได้เข้าใจถึงประวัติความเป็นมาของภูฏานกันไปแล้วนะครับแต่ถ้าใครอยากจะดูเพิ่มเติมนี่ไปดูได้จากเล่มนี้เล่มนี้พิมพ์เป็นครั้งที่2แล้วหลังจากเล่มแรกเนี่ยน้ำท่วมไปซะเยอะ
ท่วมที่ไหนแล้วครับเล่มแรกตอนที่ออกภูฏานครั้งแรกนะฮะสารคดีภูฏานออกครั้งแรกเนี่ย สัปดาห์หนึ่งเนี่ยออกทีละเกือบ500 เล่ม
ตอนที่เราขายออกทีวี
ใช่
จะอืม
เนี่ยนะ
ผมเซ็นกันวกเลย
แล้วตอนนี้
โชคดีที่ตอนนี้คุณผู้ชมรุ่นใหม่เนี่ยเขาไม่รู้ว่าผมเซ็นหนังสือที่จะขายด้วย
ก็เลยไม่ขออ๋อบอกไว้ตรงนี้เลยนะฮะ ถ้าใคร
จะไปบอกก็ทำไม
สั่งซื้อหนังสือ request ไปเลยนะฮะบอกว่าขอให้อาจารย์ธรเซ็นให้ด้วยแล้วก็ยาวๆก็ได้นะชื่อนามสกุลอะไรก็ได้
จะเขียนอะไรมาก็เขียนเท่าเดิมแต่ผมเซ็นเท่าเดิมครับ
นะฮะ ก็ ลองไปดูกันได้ในนี้จะมี DVD อยู่ด้วยนะครับนี่หน้าตา DVD สีสันสวยงามนะฮะ
เป็นธงมนต์5สี
เป็นธงมน
รู้ไหมว่าสีอะไรเป็นสีอะไร
สีอะไรหมายถึงอะไร
อ๋ออ้าวก็หลักๆก็จะมี5ธาตุไงฮะ
อืม
ใช่
เป็น ดินน้ำลมไฟไม้
ไม่ใช่มันไม่มีไม้
ไม่ ดิน
ไม่มีไหม
ไม่มีไม้เป็นโลหะ
ไม่มีโลหะนั่นแบบจีน
นี่เป็นอะไรดินเหลือง
ดินคือเหลือง น้ำคือน้ำเงิน
น้ำเงิน
น้ำเงิน
ลมคือขาว
ฮะ
ไฟคือแดงเขียวคือชีวิต
อ๋อ
เขียวเพราะว่าคนภูฏานเนี่ยกับป่าเนี่ยอยู่ใกล้กันตลอดเวลามันก็สีเขียวของเขาหมายถึงสีของชีวิต
นี่หน้าตาซีดีจะเป็นแบบนี้ให้ดูกล้องหน่อย นะฮะ นี่คือ DVD ที่คุณผู้ชมจะได้ดูนับจากนี้ไปสักประมาณ 4-5 ตอนนะครับแต่ว่าความแตกต่างกันใน
อันนี้เป็นธง
DVD กับสิ่งที่จะได้ดูกันก็คือใน DVD เนี่ยจะเป็นการบรรยายของอาจารย์ที่นั่งบรรยายในสตูดิโอของอาจารย์
ฉันดี
สตูดิโอก็คือห้องนอนของแกนั่นแหละนะ
ไม่ใช่
เป็นห้องอะไร
ห้
กินข้าว
ห้องทำงาน
องทำงาน มีหมาด้วย
นะและจะมีเสียงจริงจากในพื้นที่ที่เวลาไปถ่ายจะได้ยินเสียงน้ำตกเสียง ตัวนั่นตัวนี้ร้องอะไรเนี่ยจะได้ยินนะฮะแต่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการบรรยายพูดถึงกันไปนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูกันนะฮะนี่คือช่วงแรกของเที่ยวกับธรณ์คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการต่างๆตอนต่างๆของเราย้อนหลังได้นะครับบนเว็บไซต์ www.manager.co.th/video นะฮะรวมไปถึง youtube.com พิมพ์หาคำว่าธรทัวร์ทีวีพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ